สวัสดีครับ ผมชัยพร หัวเมืองวิเชียร ผู้อำนวยการบริษัท Maxwell Innovation จากประเทศไทย ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา Maxwell Innovation เติบโตมาจากความเชื่อที่ว่าเครื่องจักรอัตโนมัติที่ดีไม่ใช่แค่ทำงานได้ แต่ต้องทำงานได้อย่างแม่นยำและเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ แนวความคิด One Stop Service เราดูแลครบทุกขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการออกแบบ Mechanical Design Electrical Design Programming Fabrication Precision Part Inspection Assembly Test Run Installation จนถึง After Sales Service ทำให้เราควบคุมกระบวนการได้อย่างครบวงจร และส่งมอบด้วยมาตรฐานเดียวกันทุกโปรเจกต์ จนถึงวันนี้ Maxwell Innovation ได้ส่งมอบไปมากกว่า สามพันห้าร้อย โปรเจกต์ ให้กับอุตสาหกรรมหลักของโลก ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ Automotive เลน High-Tech Industry และนี่คือก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า Maxwell Innovation กำลังพัฒนาจากบริษัทชั้นนำของไทย สู่การเป็นพันธมิตรที่ลูกค้าระดับโลกไว้วางใจ